สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันพฤหัส วันนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดนะพี่น้อง สิมันเห็ดหยังกะ ไปชมพร้อมกันเลยครับผมไปลุ้นนำกันครับ เมื่อวานเขาเจ้ามาหาเห็ดปวก เขาเจ้าได้เมื่อมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเมื่อวาน มันนี้ก็สิมาเบิ่งไม้เก่าไม้เดิม ปีกายเคยได้ มันนี้สิมันคือปีกายบ่ ลุ้นกันครับ โพนนี้ครับเคยได้ทุกปีโอ้ยังบ่ทันออก ทุกปีก็มาได้อยู่โพนนี่แหละครับ แต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันออก จำวันที่บ่ได้กันพี่น้อง แต่ว่าเดือนนี้แหละ กายออกเต็มเลยบริเวณนี้ <coughs> ทั้งทั้งโพนพร้อม ครับลุ้นกันไปเรื่อยครับผม โอ้ยลองรอยเขาเจาะเอามือเสานี่พี่น้อง โอ้ยเขาเจาะเอาไปมือเสานี่ อาด มีแต่ห้อย เห็นแต่ห้อยเพิ่นเอาพี่น้อง ไปลุยต่อ ใหญ่ปลาไหมครับ ปลาเมื่อกี้ประมาณ ไปพอแต่ห้อยเพิ่นเอา ปลานี่สิมาบ่ หัวเขียเต็มอยู่ ยางมาสี่ปลาพี่น้อง พอเห็ดไข่เท่าดอกหนึ่ง อ่ะประเดิมฝัน ประเดิมประเดิม เห็ดไข่เห็ดไข่ ตัวพี่น้องเลย แม่นอยู่ตัวละ บ้านโมแมนเห็ดปวก ครับผม เบิ่งผลงานของผม ปลาที่หาครับ มันเป็นมันพี่น้อง นี่ แต่เห็ดปวกดอกหนึ่งกับเห็ดไข่ดอกหนึ่ง นะมันเป็นมันพี่น้องมือนี่ไป ปลาที่หานี่เป็นยังไง ไปลุ้นกันครับ เพิ่งเข้า อาจจะมาเบิ่งเห็ดเพิ่งตองครับเห็ดเพิ่งตองยังบ่เห็นจักดอก พอเห็ดเพิ่งเข้าพอดี เห็ดเพิ่งตอง เห็ดเพิ่งตองอีกหนึ่งดอกครับผม บาน เห็ดเพิ่งตองครับผม ไม้เก่าไม้เดิมพี่น้อง มีคนมาเอาก่อน เจ้าจงไว้ให้สองดอก มาบ่ทันเพิ่น ไปสองดอกครับ มาบ่ทันเพิ่นพี่น้อง ไม้เก่าเอาปีกายนี่ ครับผม เดี๋ยวลากลับบ้านแล้วพี่น้อง ประมาณเนาะ <laughs> มาเก็บเห็ดเผิ่งตองครับ มันยังบ่ทันออกครับ ซ้ำนี่ละพี่น้อง ไปเบิ่งไม้เห็ดปวกไม้เก่าก็บ่ทันเพิ่นเพิ่นเอาก่อน เพิ่นจงไว้ให้สามดอก ครับผม มื้อหน้าแก้ตัวใหม่ กลับบ้านครับผม เราคลิปนี้สวัสดีครับ